นี่เลยครับคุณผู้ชมครับกำลังพลหน่วยเฉพาะกิจทัพเจ้าตากกองกำลังผาเมืองครับตำรวจภูธรแม่สายด่านศุลกากรแม่สายและฝ่ายปกครองครับได้ร่วมกันตรวจยึดรถจักรยานยนต์ต้องสงสัยจำนวนมากเลยนะฮะ ซึ่งมีผู้นำเอาไปจอดบริเวณลานของบ้านเลขที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าหมู่หนึ่งตำบลเวียงพางคำซึ่งติดกับลำน้ำสายนะฮะก็ติดกับชายแดนนั่นเองนะครับซึ่งเป็นพรมแดนไทยเมียนมาครับโดยเจ้าหน้าที่พบคนดูแลครับเป็นหญิงหนึ่งคนส่วนรถจักรยานยนต์ที่จอดอยู่นะฮะแต่ละคันก็มีการเสียบกุญแจคาเอาไว้เพื่อเป็นการที่จะสามารถขับขี่ได้ทันทีนะอืมรวมถึงมีการจัดสถานที่และอุปกรณ์ที่ต้องสงสัยว่าจะเตรียมนำรถข้ามแม่น้ำสายออกไปยังจังหวัดท่าขี้เหล็กประเทศเมียนมาโดยผิดกฎหมายด้วยครับ
ค่ะ ค่ะคุณธนกิจเห็นแบบนี้แล้วพอจะคำนวณได้ไหมว่ามีสักกี่คัน
อืม ครับ เออโอ้โหน่าจะเป็นสิบหลักสิบนะฮะ
เยอะไหม เยอะมากนะคะคุณผู้ชมไม่ต้องนับนะคะเรานับมาให้เรียบร้อยแล้วบอกว่าในเบื้องต้นเนี่ยมีรถจักรยานยนต์ทั้งหมดนะตรงนี้แปดสิบห้าคันค่ะ
ครับ เกือบหนึ่งร้อยโอ้โหเยอะนะ
โอ้โห เยอะมากขณะที่เจ้าหน้าที่เนี่ยเข้าไปตรวจค้นเนี่ยนะคะก็ไม่พบผู้ใดอยู่บริเวณดังกล่าวนะคะพบเพียงรถจักรยานยนต์นะคะแล้วก็รถจักรยานยนต์
ครับ
ฮอนด้า สีขาวแดงหนึ่งคันถูกมัดเตรียมขนส่งและที่บริเวณริมฝั่งแม่น้ำสายเนี่ยมีช่องเดินใต้ตัวบ้านมีห่วงยางขนาดใหญ่เจ้าหน้าที่ก็สันนิษฐานว่าใช้สำหรับบรรทุกแล้วก็ชักลากรถจักรยานยนต์ข้ามไปยังฝั่งประเทศเมียนมาค่ะ
อืม
ในเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ตรวจยึดรถจักรยานยนต์ทั้งหมดและนำส่งด่านศุลกากรแม่สายเพื่อตรวจสอบขยายผลต่อไปนะคะ